โอ้ดูสิคะเออเออมันทุกเม็ดมันทุกเม็ดน้องบอกเออน้ำมันทุกเม็ดอ่ะดวงกินถั่วอ่ะหมดแล้วเหรออุ้ยกินไวจังเลยเคี้ยวแบบจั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 บเร็วมากเลยค่ะเออแข่งกินได้นะคะน้องเคี้ยวเร็วโอ้เดี๋ยวตกโอ้ดูสิคะอ่าดูสิคะเออนะอ่านั่งกินบนถาดนะลูกเออเท่เลยเท่ระเบิดเลยค่ะดูสิคะโอ้เกาะดีๆนะลูกเกาะดีๆนะเออเกาะดีๆนะ <laughs> ดูสิคะเกาะดีๆนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมาเออนั่งเกาะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้เพื่อนก่อนนะโอ้โอ้ เออรับได้คนเดียวลูกรับได้ตัวเดียวน้ำน้ำหนักมือแม่แมวรับได้ตัวเดียวอีกตัวหนึ่งจะกระโดดอ่ะได้ไปยังอ่ะเดี๋ยวแม่แมวให้เดี๋ยวแม่แมวจะเรียกแม่แมวก็เรียกไม่เป็นบอกว่าหนูลืมชื่อเรียกไม่เป็นเออ ร้องเหมียวเหมียวก็ไม่ได้ <laughs> เห่าก็ไม่เป็นก็เลยได้แต่ชะเง้อมองชะเง้อมองส่งส่งโอ้ดูสิคะเออเออว่าไงลูกเออนี่สิคะเออว่าไงอ่ะกินบนเนี้ยอ่ะกินตรงเนี้ย เออไปด้วยกันนะไปไหนไปกันกินตรงเนี้ยนะเออดูสิคะเออเออดูสิคะกินบนถาดเลยโอ้ยโอ้ยน่ารักจังเลยดูสิคะเออกินบนถาดนะ อ่ากินบนถาดน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยโอ้ หนักเท่าไหร่ลูกหนักเท่าไหร่เออห้ามกระโดดออกนะ อยู่แล้วอยู่เลยห้ามกระโดดออกนะลูกเออถ้ากระโดดกระโดดไปข้างหน้าอย่ากระโดดใส่ตัวแม่แมวเออกระโดดไปแล้ว <laughs> นี่ค่ะตัวเล็กนะคะที่เพื่อนๆบอกอยากเห็นอ่ะก็ไม่เล็กมากนะคะน้องก็จะเพิ่งเกิดไม่เท่าไหร่แล้วแต่น้องโตเร็วนะคะเออ